สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมเพชรพลอยพงศกร ร้านของผมอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่สามวันนะครับ เสาร์อาทิตย์ จันทร์ มีบริการส่งด่วนแบบรับประกัน ปลอดภัยหายห่วง หรือพี่ๆคนไหนไม่สบายใจ สามารถนัดรับสินค้าได้ที่ เจ เจ Mall เซ็นทรัลปิ่นเกล้า หรือละแวกใกล้เคียงนะครับ ก่อนไปรับชมสินค้ารบกวนพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดสินค้าอัปเดตก่อนใคร ขอบคุณครับ